ให้เรามีกำลังใจและก็ได้ทราบว่า มนุษย์ก็มีบางอย่างดีกว่าเทวดานะ ไม่ใช่ว่าเทวดาดีกว่ามนุษย์ทุกเรื่อง แต่มนุษย์ก็มีบางเรื่องที่ดีกว่าเทวดา และมนุษย์พระศาสดาก็แบ่งออกเป็น สองที่ด้วย นะในพระสูตรนี้ ที่หนึ่งคือมนุษย์ชาวอุตรกุรุทวีป อีกที่หนึ่งคือมนุษย์ชาวชมพูทวีป เราลองฟังดูว่าเป็นอย่างไร นะเป็นเรื่องนะมนุษย์มีบางอย่างดีกว่าเทวดา พระผู้มีพระภาคของเราตรัสกับภิกษุทั้งหลายอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลายมนุษย์ชาวอุตรกุรุทวีป ประเสริฐกว่าเทวดาชั้นดาวดึงส์ และมนุษย์ชาวชมพูทวีปด้วยฐานะ3ประการ 3ประการอะไรบ้างคือ ไม่มีความเห็นแก่ตัว ไม่มีความหวงแหน มีอายุแน่นอน ภิกษุทั้งหลายมนุษย์ชาวอุตรกุรุทวีปประเสริฐกว่าเทวดาชั้นดาวดึงส์ และมนุษย์ชาวชมพูทวีปด้วยฐานะ3ประการเหล่านี้แหละ มนุษย์ไหนในโลกใบนี้ที่มีอายุแน่นอน ที่มีอายุแบบว่าเท่ากันทั้งหมด หาได้ยาก เพราะอย่างมนุษย์ของพวกเราพระศาสดาใช้คำว่าประมาณอายุ ประมาณอายุก็คือเท่านี้ แต่อาจจะมากหรือน้อยกว่านี้ได้ เหมือนมนุษย์ยุคนี้มีอายุประมาณ100ปี อาจจะมีเกินกว่าบ้างน้อยกว่าบ้างนั่นเอง ก็คงเป็นดาวสักดวงหนึ่งที่ยังไม่มีใครเจอ หรืออาจจะเจอแล้วแต่มนุษย์เหล่านั้นไม่อยู่แล้วนะ ล้มหายตายจากไปหมดแล้วก็เป็นได้ ต่อมา พระศาสดาตรัสอีกว่า ภิกษุทั้งหลายเทวดาชั้นดาวดึงส์ ประเสริฐกว่ามนุษย์ชาวอุตรกุรุทวีปและมนุษย์ชาวชมพูทวีป ด้วยฐานะ3ประการ 3ประการอะไรบ้างคือ อายุที่เป็นทิพย์ วรรณะที่เป็นทิพย์ สุขที่เป็นทิพย์ ภิกษุทั้งหลายเทวดาชั้นดาวดึงส์ประเสริฐกว่ามนุษย์ชาวอุตรกุรุทวีป และมนุษย์ชาวชมพูทวีปด้วยฐานะ3ประการเหล่านี้แล เทวดาเขาก็ดีตรงที่ว่า อายุวรรณะสุขยศของเขาล้วนแต่เป็นทิพย์ ในพระสูตรนี้พระองค์กล่าวมาแค่3ก็คืออายุวรรณะแล้วก็สุข3อย่างนี้ล้วนแต่เป็นทิพย์ แต่กี้พูดเกินไปหน่อย ต่อมามาดูอันสุดท้ายพระองค์กล่าวว่า ภิกษุทั้งหลายมนุษย์ชาวชมพูทวีปประเสริฐกว่ามนุษย์ชาวอุตรกุรุทวีป และเทวดาชั้นดาวดึงส์ด้วยฐานะ3ประการ3ประการอะไรบ้างคือ เป็นผู้แกล้วกล้า เป็นผู้มีสติ เป็นผู้อยู่ประพฤติพรหมจรรย์อันยอดเยี่ยม ภิกษุทั้งหลายมนุษย์ชาวชมพูทวีป ประเสริฐกว่ามนุษย์ชาวอุตรกุรุทวีปและเทวดาชั้นดาวดึงส์ ด้วยฐานะ3ประการเหล่านี้แหละ ถ้าดูจากตรงนี้นั่นก็หมายความว่าพวกเราเราทั้งหลาย เป็นมนุษย์ชาวชมพูทวีป เพราะ เราเป็นผู้มีสตินะสติเราถูกฝึกและก็ฝึกได้ และก็ได้ประพฤติพรหมจรรย์อันยอดเยี่ยม นะ และจะสังเกตว่าคำว่าชมพูทวีปถ้าดูจากพระสูตรนี้ ไม่ได้ชี้ไปที่ประเทศอินเดียอย่างเดียว ก็คือมนุษย์ทั้งโลกนั่นแหละก็คือเป็นมนุษย์ชาวชมพูทวีป เพราะ ตอนนี้พระศาสนาก็แผ่ไพศาลไปทั่วโลกนะกระจายอยู่ทั่วโลก และมนุษย์ก็ทั่วทั้งโลกก็ได้มีโอกาสประพฤติพรหมจรรย์ ดังนั้น ก็เลย สรุปจากพระสูตรนี้ นั่นแหละว่า โลกเราเองก็คงมีชื่อว่าชมพูทวีปนั่นแหละ ส่วนอุตรกุรุทวีปก็คงเป็นดาวสักดวงหนึ่ง ก็คงรอการค้นพบ นะว่า เคยมีมนุษย์อาศัยอยู่หรือปัจจุบันก็ยังมีอยู่นั่นเอง และไม่ใช่นอกระบบสุริยะจักรวาลด้วย ในสุริยะจักรวาลของเรานี่แหละ เพราะพระศาสดาตรัสแล้วว่า มีพระสูตรหนึ่งที่พระองค์กล่าวเลยว่าหนึ่งโลกธาตุเนี่ย จะมีดวงอาทิตย์หนึ่งดวง นะแล้วก็มีชมพูทวีปหนึ่ง อุตรกุรุทวีปหนึ่งอมรโคยานทวีปหนึ่ง และปุพพวิเทห ทวีปอีกหนึ่ง ดังนั้นในเมื่อเรามีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางแล้วก็มี ดาวสี่ดวงนี้อยู่ และอุตรกุรุทวีปเป็นดาวดวงไหนก็ต้องรอ นะ รอเวลาที่เราจะได้ ทราบกัน แต่สุดท้ายแล้วรู้ไปก็ อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรให้เรา ทำความเพียรได้ดีขึ้นหรือแย่ลงดังนั้นไม่จำเป็นต้องรีบไปรู้รีบไปสงสัยก็ได้นะ เราก็กลับมานี่แหละมาประพฤติปฏิบัตินะตั้งใจมาประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมเอาเรื่องนี้เป็นหลักดีกว่า และก็เป็นที่น่ายินดีว่าเมื่อวานวันก่อน ได้รับแจ้งข่าวมาว่า มีภิกษุณีท่านหนึ่ง ท่านแปลพระไตรปิฎกเป็นภาษาเยอรมัน ในส่วนของสังยุตตนิกายทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอาขึ้นอินเทอร์เน็ตไว้เรียบร้อยแล้ว ใคร ศึกษาภาษาต่างประเทศอยู่ก็สามารถไปอ่านดูได้เป็นภาษาเยอรมันหรือภาษาดอยช์ นะอยู่ในเว็บไซต์สุตตะเซ็นทรัลนะเพิ่งได้รับแจ้งมาเมื่อวานวันก่อน ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่ง ว่า ธรรมะของพระศาสดาก็มีการแปลออกเป็นหลายภาษา กระจายไปยังนะที่ต่างๆทั่วทุกมุมโลกนะ แปลไทยก็มีแปลภาษาอังกฤษก็มี แปลเป็นภาษาดอยก็มีภาษาสเปนก็มีภาษาจีนภาษาเวียดนาม ภาษาพม่าภาษาเขมรภาษาลาวโอ้มีเยอะ ใครเข้าไปก็คงได้เห็นว่าโอ้มีเยอะมาก และเราก็สามารถเทียบเคียงกลับไปกลับมาได้ด้วย เป็นอะไรที่ค่อนข้างเป็นสากล อย่างพระสูตรภาษาอังกฤษที่อาตมาเอามาใส่ให้พวกเราเอาไปอ่านก็มาจากเว็บไซต์นั้นนั่นแหละ ก็จะสังเกตว่า ในขณะที่กลุ่มบุคคลกลุ่มหนึ่งก็ มุ่งไปที่เรื่อง ไม่ค่อยดี ก็มีอีกบุคคลอีกกลุ่มหนึ่งก็มุ่งไปในทางสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็น ฝักฝ่ายแห่งกุศลนะเป็นไปเพื่อความเจริญของกุศลเป็นไปเพื่อความตั้งมั่นของพระสัทธรรมอยู่ ดังนั้นพวกเราเองก็อยู่ที่เรานั่นแหละว่าเราจะปฏิบัติไปทางไหน นะ และธาตุย่อมเข้ากันได้โดยธาตุลงกันได้โดยธาตุ สัตว์ทั้งหลายก็คบค้ากันสมาคมกันโดยธาตุ เราจะฝักฝ่ายไปฝั่งไหน ฝั่งดีหรือไม่ดี เพื่อนฝูงมิตรสหายที่มาเกี่ยวข้องกับเราคนที่มาเกี่ยวข้องกับเราก็จะไป ทางฝั่งนั้นโดยส่วนใหญ่นั่นแหละ การพวกเราตระหนักในเรื่องนี้